สวัสดีครับผมART 2018 เหมือนเดิม นานครับไม่ได้ลงคลิป เมื่อคืนฝนตกออกมาสำรวจท้องนา นี่ครับบ่อนา ตัวนี้อีก2งาน ปล่อยน้ำลง บ่อครับ เนื่องจาก เป็นโครงการที่รอมาตั้งหลายปีเพิ่งมาทำเสร็จปีนี้ เป็น บ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์ ใช้ แผงโซลาร์เซลล์8แผงครับ เห็น เข้าผู้รับเหมาว่าโครงการนี้ตก 500,000 แต่ พวกผมเสียค่าเจาะ บาดาลอีก 30,000 บาท แล้วก็ ทำ กรง เพื่อความปลอดภัย ถามว่ากลัวหายไหมครับกลัว น้ำ ออกแรงไหมครับก็ตามแสงแดดครับ เขาใช้ท่อเก็บน้ำ ขนาดใหญ่เลยนะครับประมาณ8ชั้น นี่เป็นที่ปล่อยน้ำนะครับ ข้างล่างน่าจะเป็น เวลาล้างถังหรือปล่อยน้ำเสียทิ้ง ก็จะมี ก๊อกน้ำ ไว้ เผื่อมีคนมาน้ำที่นี่ดื่มได้ครับ ตัวนี้เป็นบ่อที่เจาะ บาดาลนะครับ จากนั้นก็จะเป็น ตัวปั๊มดูด ส่งน้ำขึ้น น้ำตัวนี้กินได้ครับในบ่อนี้เคย นำน้ำตัวนี้บรรจุถัง1,000 ลิตรนะครับวิ่งขายตามหมู่บ้านเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคแล้วก็ แล้วแต่ผู้บริโภคเลยครับจะเอาไปใช้ 22 ไร่ครับ ทำเป็น4 งาน เมื่อคืนฝนตกมีน้ำขังมา หยอดครับปีนี้ หยอดเหมือนเดิม โอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ